Movie Home Video ขอเสนอสุดยอดภาพยนตร์จีนประวัติศาสตร์ ขงจื้อ บรมครู นักคิด นักวิชาการ และนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้รอบรู้ที่โด่งดังไปทั่วหล้า ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาบดีในแคว้นลู และได้เขียนตำราซุนชิว เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ต่อชนรุ่นหลังต่อไป ขงจื้อ ขงจื้อจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี
คนเหนือเซียนชุดใหม่ภาคพิเศษ ยอดเซียน อำนาจ ความยิ่งใหญ่ และความรัก ทุกสรรพสิ่งที่ทุกคนอยากจับต้องถึงจะบรรลุได้ คนเหนือเซียนชุดใหม่ภาคพิเศษ Who's the Hero Special คำทุกคำ มือสองข้างต้องจบบนโต๊ะพนัน กับทุนการสร้างครั้งใหญ่และเทคนิคใหม่ๆให้กับวงการเซียนพนันอีกครั้ง คนเหนือเซียนชุดใหม่ภาคพิเศษ นำขบวนเซียนโดยฉีเส้าเฉียนจางจื้อหลิน และดาราแสดงอีกคับคั่ง วลีคำที่ว่า อยากเป็นเซียนต้องไม่มีญาติโยม หาคำตอบวลีที่ว่านี้ได้แล้วใน คนเหนือเซียนชุดใหม่ภาคพิเศษ ความรักอาจอยู่สวนทางกับความเป็นเซียน หาคำตอบและเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในรูปแบบ ดี วี ดี เก้า สามสิบ ตอน ในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้น ซื้อวันนี้เราสมนาคุณสารคดีย้อนรอยมังกรให้อีกฟรี สาม ชุด สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก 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 ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สนับสนุนโดยสถาบันพยากรศาสตร์ สถาบันโหรชั้นนำของประเทศที่มีบุคลากรที่มีชื่อเสียงและคุณภาพ โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึงหก
ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะช่วงฟันธงมหาเศรษฐีค่ะแล้วแก้วก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณผู้ชมแต่ช่วงต้นรายการนะคะก็มีคำพยากรณ์ของหกราศีแรกประจำเดือนธันวาคมแต่ก่อนที่แก้วจะเข้าไปสู่การพยากรณ์เนี่ยนะคะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดการโทรเข้ามาให้แก้วพยากรณ์เนี่ยก็ยังมีอีกสองช่องทางให้คุณอลองไปพิจารณาดูนะคะทางแรกค่ะก็คือว่านอกจากแก้วแล้วเนี่ยนะคะทางทีมงานโหรฟันธงเนี่ยก็ยังมีท่านคณาจารย์นะคะหรือโหราจารย์ผู้มากความสามารถค่ะที่พร้อมตรวจดวงชะตาให้กับคุณแบบสดๆเหมือนกันนะคะโดยการที่คุณโทรเข้าไปที่หมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม ศูนย์ นะคะก็จะมีโหราจารย์หรือว่านักพยากรณ์ค่ะผูกดวงตรวจดวงชะตาให้กับคุณแบบละเอียดในเหมือนที่แก้วดูให้คุณจริงๆแก้วดูในรายการก็อาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะคะด้วยเวลาก็ท่านละหนึ่งคำถามแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมโทรไปที่ทีมงานโหรฟันธงที่หมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เนี่ยก็จะมีโหราจารย์พยากรณ์ให้กับคุณแบบจุใจนะคะหรือว่าอีกช่องทางนึงค่ะถ้าเกิดว่าอยากฟังเสียงของอาจารย์ลักษณ์นะคะเลขานิเทศโหรฟันธงนะคะผ่านระบบอัดเสียงหรือระบบพยากรณ์ที่อาจารย์จัดไว้ให้ทุกสัปดาห์ค่ะก็โทรเข้าไปที่หมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง หนึ่ง หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีบัตรฟันธงการ์ดอยู่ในมือเนี่ยนะคะก็โทรเข้าไปฟังเสียงของอาจารย์ได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง เก้า สอง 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 นะคะสำหรับระบบฟันธงการ์ดเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าระบบ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวในช่วงก่อนจะปีใหม่เนี่ยนะคะแก้วจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟังอีกทีนึงค่ะเพื่อเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่เผื่อคุณผู้ชมอยากจะตรวจดวงชะตาในราคาที่ถูกกว่าปกติผ่านระบบฟันธงการ์ดนะคะก็ขอให้ติดตามค่ะแล้วก็ไม่รอช้าค่ะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษค่ะประจำเดือนธันวาคมนะคะดวงชะตาของคุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษนะคะเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่มีการงานมากเลยค่ะปัญหาในเรื่องของการงานสุ่มทับนะคะคุณอาจจะทำงานไม่ทันหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องแก้ปัญหาแก้งานเรื่องนั้นแก้งานเรื่องนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรปีใหม่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาหน่อยละเพราะว่างานการก็ยังค้างๆอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมแพ้นะคะแล้วก็มีใจฮึดสู้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ดีหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะแต่ปีใหม่ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเป็นเดือนที่คุณมีรายจ่ายมากมีรายจ่ายมากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนการเงินให้ดีก็แล้วกันใช้เงินให้น้อยลงนะคะจะได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่ค่ะราศีต่อมานะคะราศีพฤษภค่ะในเดือนนี้นะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยเดือนธันวาคมจะมีงานใหม่ๆให้คุณให้ทำค่ะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆได้ทำงานที่ท้าทายถือว่าการงานเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะก็คุณก็จะมีความชื่นใจในเรื่องการงานเดือนที่แล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภต้องจ่ายเงินออกไปมากค่ะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลงมือทำอะไรหยิบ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 จับจับเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เงินเข้ามาแล้วค่ะก็ถือว่ากิจกรรมทางการเงินเนี่ยก็ดีแล้วก็โดดเด่นขึ้นมากกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะราศีต่อมาค่ะ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีมิถุนนะคะดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนที่คุณยังไม่ค่อยมีแรงมีกำลังเท่าไหร่นะคะถือว่ามีจิตใจที่ห่อเหี่ยวพอสมควรการงานก็ยังย่ำอยู่กับที่อยู่เลยนะคะจะทำจะหยิบจะจับอะไรใหม่ๆก็ยังไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้แก้วแนะนำนะคะ ให้คุณทำงานเดิมไปก่อนค่ะ เอางานเดิมกลับมาทำให้ดี แก้ไขงานเดิมให้สำเร็จซะก่อน ยังไม่ต้องห่วงพะวงกับงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจับปลาสองมือเนี่ยก็จะไม่ได้อะไรเลยสักอย่างนะคะ หมายถึงเรื่องงานนะ ไม่ใช่เรื่องความรัก ก็คือค่อยๆทำงานให้มันดีไปทีละอย่าง แล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเองค่ะ แต่ว่าถึงเรื่องงานจะแย่เนี่ย แต่คุณก็ยังโชคดีนะคะ เพราะว่าคนรักก็ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณ ปีใหม่ก็หาเวลาพาคนรักไปท่องเที่ยวกันละกันนะคะ จะได้มีความสุขค่ะราศีต่อมานะคะ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนนี้เนี่ยถือว่ามีเรื่องร้อนอกร้อนใจในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อาจจะสลับคิวงานกันไม่ได้ หรือว่าคนที่มีหุ้นส่วนเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องให้หนักอกหนักใจกับหุ้นส่วนพอสมควร เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเรื่องการงานไม่ค่อยดีนัก จะคิดจะทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้เหตุผล เพราะเดี๋ยวความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานกับเพื่อนฝูงเนี่ยจะเกิดความแตกแยกหรือมีปัญหาค่ะ ส่วนเรื่องความรัก เรื่องนี้ก็ทำให้คุณชื่นใจหน่อยแหละ เพราะว่าความรักจะหวานฉ่ำหวานชื่นมากกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนที่แล้วคนรักเอาแต่ใจ แต่เดือนนี้คนรักจะยอมตามใจคุณบ้างแล้วล่ะ ก็อยากไปเที่ยวที่ไหน รับปีใหม่ก็ลองอ้อนดูนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ไปค่ะสำหรับราศีสุดท้ายนะคะ ประจำวันนี้ค่ะ คือคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกันนะคะ ราศีกันในเดือนธันวาคมค่ะ เป็นเดือนที่คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะ งานอะไรที่คุณรับผิดชอบอยู่ หรือว่าทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะ ให้เดินหน้าทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องลังเลนะ ถึงจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำ แต่ว่าถ้าทำด้วยความตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วในเดือนนี้นะคะ ส่งท้ายปลายปีนะคะ ก็จะมีเอ่อเวลาให้กับคนรักมากขึ้นนะคะ ก็หาโอกาสพากันไปดูหนัง ไปกินข้าวไปดินเนอร์ หรือพากันไปฮันนีมูนค่ะ อีกสักรอบสองรอบนะคะ ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในเรื่องความรักค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้นี้มีทีมงานบอกว่าคุณกรกิจคุณกรคุณกรกฤตเอาราศีอ๋อขอโทษทีค่ะ ราศีกรกฎขอโทษที เมื่อกี้ทีมงานเขาเขียนแล้วแก้วก็อ่านไม่ออกขอโทษทีนะคะราศีกรกฎเมื่อกี้แก้วอ่านพลาดไปแหมเดี๋ยวคุณที่เกิดราศีกรกฎจะน้อยใจค่ะไม่เป็นไรมาแล้วราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสจ่ายเงินออกไปมากกว่าที่จะได้มานะคะ ก็มีเกณฑ์ของการจ่ายเงินมาก เพราะว่าตัวคุณป่วยอาจจะทำงานหนักจนป่วยนะคะ จนต้องหาเงินมาเพื่อรักษาสุขภาพหรือใช้เงิน เพราะว่าใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับการรักษาตัว เพราะว่าได้รับอุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณควรงดการเดินทางไกล ปีใหม่ก็หาโอกาสเดินทางไปไหว้พระทำบุญน่าจะเหมาะกว่าการเดินทางไปไหนที่มีผู้คนเยอะๆนะคะ ก็จะอันตรายกับดวงชะตาอาจจะทำให้คุณเลือดตกยางออกหรือว่ามีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแหมคุณผู้ชมที่เกิดในราศีกรกฎก็ไม่ต้องน้อยใจนะ ก็ครบแล้วหกราศีเมื่อกี้นี้ตื่นเต้นไปหน่อยค่ะ ก็เลยอ่านไม่ครบแต่ว่าตอนนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็เข้าสู่เรื่องที่คุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะรอคอยค่ะ ก็คือเรื่องของกิจกรรมงานวันลอยกระทงนะคะที่อาจารย์ลักษณ์จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็คือในวันพุธที่จะถึงนี้นี่เอง ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแก้วพูดถึงความสำคัญของวันลอยกระทงว่าในวันลอยกระทงเนี่ยก็จะเป็นพิธีเป็นพิธีกรรมที่เป็นการบูชานะคะพระ รอยพระบาทของพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่บนริมแม่น้ำนมทามหานาทีนะคะรวมถึงพระธาตุจุฬามณีที่อยู่บนสวงสวรรค์ วันความสำคัญของวันลอยกระทงก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะสัปดาห์ที่แล้วแกไม่ได้พูดไปก็ตั้งใจจะมาบอกในสัปดาห์นี้ก็คือว่าพิธีลอยกระทงเนี่ยก็ถือเป็นการขอขมานะคะพระแม่คงคาที่เราอาจจะ เอาสิ่งปฏิกูลทิ้งลงไปในแม่น้ำหรือว่าใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคชำระดื่มกินเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพิธีลอยกระทงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขอขมาแม่น้ำหรือว่าแม่น้ำคงคาอีกประการหนึ่งด้วยนะคะแล้วสำหรับ งานมหามงคลลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะเป็นการอาบน้ำพุทธมนต์ภายใต้แสงจันทร์เพ็ญรวมถึงมีพิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ด้วยนะคะอาจารย์ลักษณ์จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ณวัดบัวขวัญพระอารามหลวงค่ะจังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยนะคะอันดับแรกเลยค่ะน่าสนใจมากอาจารย์ลักษณ์จัดเอาไว้อย่างครบถ้วนแก้วเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆวัดหรือหลายๆสถานที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะจัดได้ครบถ้วนไม่ได้อย่างนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์จะมีพิธีเจริญมหาพุทธมนต์ค่ะในช่วงเย็นโดยการอัญเชิญเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์เนี่ยนะคะโดยพิธีเจริญมหาพุทธมนต์นพเคราะห์เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากจะร่วมมนต์พิธีแบบนี้เนี่ยนะคะให้รีบไปที่วัดบัวขวัญตั้งแต่ช่วง สี่ห้า โมงเย็นแล้วในช่วงค่ำๆหลังจากที่อาจารย์ลักษณ์ได้ประกอบพิธีเจริญมหาพุทธมนต์นพเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเสกน้ำมหาพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะอาจารย์ลักษณ์ได้เก็บรวบรวมสะสมน้ำมนต์เอาไว้อาจจะเรียกว่าหลายพันวัดหรือหลายพันสถานที่ที่อาจารย์ไปประกอบพิธีเนี่ยนะคะแล้วจะนำน้ำมนต์เนี่ยมาเสกในวันลอยกระทงในวันเพ็ญที่จะถึงนี้เนี่ยแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยตักน้ำมนต์ที่ประกอบในพิธีเนี่ยนะคะไปอาบหรือว่าไปประพรมบ้านไปประพรมอาคารบ้านเรือนหรือสถานประกอบการถือว่าเป็นมงคลมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมได้ไปร่วมงานจะได้น้ำพุทธมนต์กลับบ้านแน่นอนค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์ทำแล้วก็เป็นพิธีโบราณที่ที่หาได้ยากแล้วนะคะก็คือพิธีอาบน้ำเพ็ญค่ะอาบน้ำเพ็ญภายใต้แสงจันทร์เพ็ญคือพิธีเนี่ยน่าจะเริ่มราวๆประมาณเที่ยงคืนแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ไม่ได้เนี่ยนะคะอาจารย์ลักษณ์จะมีการประกอบอ่าพิธีอาบน้ำจันทร์เพ็ญตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วแหละจะมีอยู่สองรอบช่วงหัวค่ำน่าจะราวๆช่วงประมาณสามทุ่มรอบหนึ่งนะคะส่วนคุณผู้ชมที่อยู่รับแสงเพ็ญได้จนถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็อยากให้อยู่ด้วยกันค่ะเพราะว่าจะมีพิธีอาบน้ำเพ็ญจริงเนี่ยในตอนช่วงเที่ยงคืนแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่จะร่วมอาบน้ำเพ็ญนะคะให้คุณผู้ชมนำเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยค่ะเพราะว่าในพิธีเนี่ยนะคะพระคุณเจ้าเนี่ยจะนำน้ำเนี่ยมาราดที่คุณผู้ชมนะคะถือเป็นการชำระทุกข์ชำระโศกชำระโรคชำระภัยค่ะก็ก็เปียกนะคะเปียกอยู่ก็เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้คุณผู้ชมเอาผ้าขนหนูหรือว่าเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยค่ะแล้วพิธีสุดท้ายประจำวันนั้นเลยเนี่ยนะคะก็วาระสำคัญค่ะหลังจากที่อาบน้ำเพ็ญแล้วนะคะอาจารย์ลักษณ์ก็นอกจากมีพิธีอาบน้ำเพ็ญแล้วอาจารย์ลักษณ์ก็จะนำเอ่อขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะโดยการที่บูชา พระพุทธเจ้าค่ะเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตัญญูกตเวทิตาคุณนะคะแล้วก็ขอขมาต่อพระแม่คงคาค่ะที่ได้ใช้น้ำนั้นอาบดื่มกินนะคะโดยอาจารย์ลักษณ์จะอธิษฐานลอยกระทงอธิษฐานบูชานะคะขอขมาพระรัตนตรัยแล้วก็มีพิธีการลอยโคมบูชาพระธาตุจุฬามณีบนสวงสวรรค์ด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าคุณผู้ชมไปร่วมงานในวันดังกล่าวเนี่ยบุญครบถ้วนแน่นอนถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังแล้วอยากร่วมบุญ มีการร่วมบุญหลายอย่างเลยค่ะเดี๋ยวแก้วก็จะนำมาบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นข้อๆไปนะคะสำหรับอย่างแรกค่ะประการที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่อยากไปร่วมบูชาเทวดานพเคราะห์เนี่ยนะคะก็สามารถร่วมบุญค่ะบูชาขันละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทติดต่อในวันงานได้เลยหรือว่าคุณผู้ชมจะร่วมทำบุญขันใหญ่หรือขันเจ้าภาพเนี่ยนะคะก็จะขันละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับขันใหญ่จำกัดเพียงห้าสิบขันเท่านั้นนะคะรายได้ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นจตุปัจจัยถวายพระภิกษุสงฆ์จัดเครื่องไทยธรรมรวมถึงของบวงสรวงบูชาเทวดานะคะข้อที่สองร่วมบุญเจ้าภาพถวายสังฆทานก็ได้ค่ะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชุดชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือว่าถ้าคุณผู้ชม ไม่สะดวกเนี่ยนะคะก็ยังมีวิธีการร่วมบุญอย่างอื่นอีกค่ะก็คือการร่วมเขียนแผ่นทองแดงแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะคะในการหล่อพระตรีมูรติค่ะอาจารย์ลักษณ์จะเทในวันที่เททองหล่อในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีห้าหกคือปีหน้านะคะหล่อเขียนแผ่นทองหล่อเทพพระเสาร์ค่ะอาจารย์ลักษณ์จะเททองหล่อเททองหล่อในวันที่สิบธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วคุณผู้ชมไปร่วมงานก็หาโอกาสไปร่วมเขียนแผ่นทองนะคะต่อมาก็ร่วมเขียนแผ่นทองหล่อองค์ท้าวทัตตรสค่ะโดยอาจารย์ลักษณ์จะหล่อเทวท้าวจตุโลกบาลองค์นี้เนี่ยนะคะคือท้าวทัตตรสเนี่ยในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีห้าห้าส่งท้ายปลายปีต้อนรับปีใหม่เลยค่ะหาโอกาสไปเขียนแผ่นทองหล่อท้าวทัตตรสด้วยนะคะหรือสุดท้ายค่ะเขียนแผ่นทองหล่อพระประจำวันเกิดอาจารย์ลักษณ์ก็จะเททองในวันปีใหม่เหมือนกันค่ะในวันที่สามสิบเอ็ดรับปีใหม่เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเดินทางไปในช่วงนี้ถือว่าได้บุญใหญ่ทั้งได้ร่วมบุญวันอาบน้ำเพ็ญได้ร่วมบุญขอขมาพระแม่คงคารวมถึงยังมีการหล่อพระหล่อเทพด้วยรวมถึงในงานวันนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์ลักษณ์ก็มีทีมงานโหรฟันธงค่ะมาตรวจดวงชะตากับคุณผู้ชมรับปีใหม่นะคะก็ดวงชะตาละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือคุณจะทำบุญตามศรัทธาก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะโดยคุณสามารถดูกำหนดการอย่างละเอียดนะคะถ้าฟังแก้วแล้วฟังไม่ทันก็ไปดูกำหนดการอย่างละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะฟันธง ดอท คอม ค่ะหรือโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เจ็ด ก็ได้แต่ว่าขอย้ำนะคะในวันลอยกระทงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเดินทางไปที่วัดบัวขวัญแนะนำว่าอย่าเอารถไปนะคะเพราะว่าในวันนั้นที่จอดรถไม่เพียงพอการจราจรติดขัดมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่วมพิธีนพเคราะห์แนะนำว่าให้ไปถึงวัดเร็วหน่อยนะคะอาจจะสักช่วงประมาณ สี่ห้า โมงก็ไปถึงได้แล้วไม่อย่างนั้นคุณจะไปร่วมพิธีไม่ทันเพราะว่ารถติดมากและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่วมอาบน้ำเพ็ญย้ำนะคะถ้าจะร่วมอาบน้ำเพ็ญเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหนาวไข้แล้วก็ไม่สบายนะคะเพราะว่าอาบน้ำเพ็ญในพิธีเนี่ยจะเป็นการอาบแบบอาบทั้งตัวนะคะนี่ก็คือทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลของข้อมูลที่แก้วตั้งใจนำมามอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้ก็ จะใกล้ปลายปีแล้วส่งท้ายปลายปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมีวัตถุมงคลดีๆนะคะไว้ติดตัวประจำตนหรือว่าอยากจะหาคาถาบูชานะคะไม่ว่าคุณจะมีพระเศรษฐีนวโกฏมีองค์บรมครูหมอชีวกมรพัฒน์หรือว่าเทวดาประจำวันเกิดเนี่ยนะคะถ้ามีไว้ครอบครองแล้วอยากจะทราบเรื่องคาถาบูชาหรือยังไม่มีแล้วต้องการที่จะหาไว้ครอบครองนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระดีร้อยแปด ดอท คอม นะคะเว็บไซต์นี้เนี่ยนะคะได้รับการรับรองจากสถาบันพยากรศาสตร์แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คุณนำมาเช่าบูชาพระเนี่ยก็ยังได้ร่วมบุญใหญ่นะคะสร้างสร้างซื้อที่ดินถวายวัดสร้างโบสถ์รวมถึงการสร้างกุฏิสงฆ์ด้วยก็คือเป็นอานิสงส์แห่งบุญนะคะที่ทำให้คุณมีของขลังดีๆเอาไว้ติดตัวประจำตนแล้วก็คุ้มครองตัวรับปีใหม่นะคะก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระดีร้อยแปด ดอท คอม ได้ค่ะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะติดต่อสื่อสารกับแก้วนะคะอยากจะให้แก้วนำข้อมูลอะไรดีๆมาบอกในรายการรวมถึงต้องการติดตามอ่านคำพยากรณ์ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งรายสัปดาห์และรายเดือนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามแก้วได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค่ะ สแลช แก้วนพเก้านะคะก็มีอะไรก็ส่งข้อความถามถึงแก้วได้แต่ว่าอย่าถามเรื่องดวงที่แบบจะให้ดู เรื่องผ่าคลอดลูกเรื่องฤกษ์งามยามดีอะไรนะคะคือแก้วไม่ได้ให้ฤกษ์ในทำนองนั้นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้ข้อมูลดีๆอะไรมาให้แก้วทำในรายการหรือมาบอกกล่าวคุณผู้ชมในรายการที่เป็นเรื่องมงคลเนี่ยฝากเรื่องเอาไว้ได้ค่ะแก้วก็จะนำข้อมูลที่คุณผู้ชมบอกเนี่ยมาบอกกล่าวในรายการนะคะแล้วใน Facebook ของแก้วก็ยังจะมีคำพยากรณ์ที่พยากรณ์ทั้งรายสัปดาห์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามอ่านฟรีๆนะคะแล้วก็มีคำพยากรณ์รายเดือนที่ถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการไม่ทันเนี่ยก็สามารถไปอ่านย้อนหลังได้ใน Facebook ของแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเวลาก็เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วสัปดาห์หน้าก็อย่าลืมติดตามนะคะแก้วจะมีคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมของหกราศีที่เหลือค่ะคือคุณผู้ชมที่เกิดในราศีตุลนะคะถึงคุณผู้ชมที่เกิดในราศีมีนส่วนสัปดาห์หน้าในช่วงฟันธงมหาเศรษฐีคือช่วงสุดท้ายแบบนี้แก้วจะมีกำหนดการที่อาจารย์ลักษณ์นะคะจะทำพิธีการสมโภชพระราหูโดยการเดินทางไปในสี่ภาคสี่ทิศเลยส่วนจะเป็นวันไหนและมีกำหนดการอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับในวันจันทร์นี้ก็หมดเวลาของแก้วแล้วค่ะแก้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับแก้วนพเก้าสิทธิ์โหรฟันธงในรายการฟันธงวาไรตี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันได้ทุกวันจันทร์นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วพบกับแก้วในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
มาแล้วทีวีออนไลน์สำหรับ iPhone และ iPad สามารถรับชมช่อง mv.